สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกเยอบีร่ามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะจำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 35 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปนะคะที่ความยาว 9 เซนติเมตรค่ะ ได้ 9 เซนติเมตรแล้วพับลงไปเลยค่ะ พับลงไปนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เส้นที่ 1 เป็นฐานค่ะ 2 ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ 3 นะคะ จับตรงรอยพับเอามาคล้อง 2 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่ 4 ค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวานะคะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ แล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดมาทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ม้วนนะคะ พอปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะ เราจับที่ปลายค่ะ วนกลับลงมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วให้จับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมค่ะ ของเส้นที่เราทำนะคะ เราก็ดึงขึ้นไปค่ะ ให้ถึงฐานนะคะ ให้ถึงโคนด้านล่างของเส้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้พับกลับลงมา สอดลงไปนะคะ ที่กลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ วนเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ จับที่ปลายเส้นริบบิ้นสอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้นค่ะ เราดึงขึ้นไปนะคะ ให้ถึงโคนเลยค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้เราพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่3เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายนะคะ เอาเส้นนี้หลบมา เราจับขึ้นไปค่ะ จับปลายริบบิ้นวนรอบกลับลงมานะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้นค่ะ ดึงขึ้นไปค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ด้านบน พับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้จับขึ้นไปด้านบนค่ะ พันเส้นริบบิ้นกลับลงมาจับปลายริบบิ้นสอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้นค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวนะคะเริ่มจากเส้นนี้ค่ะเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ปลายริบบิ้นขึ้นมาแล้วสอดเข้าไปนะคะด้านล่างของกลีบดอกนี้ค่ะเนี่ยค่ะสอดเข้าไป ปลายริบบิ้นเราจะโผล่ด้านบนนี้นะคะนี่ค่ะ ก่อนที่จะดึงให้นำนิ้วกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะกดไว้แล้วเราก็ดึงออกไปค่ะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นนี้ค่ะเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้นำกลับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราจับขึ้นมาค่ะ สอดไปค่ะที่กลีบดอกนี้ค่ะ ดึงขึ้นไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้นำกลับขึ้นมาค่ะ สอดไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขึ้นมาวนทั้งหมด4เส้นด้านบนนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะเส้นที่ชี้มาทางซ้ายค่ะ จับขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นให้พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้ายค่ะ นำกลับมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะนี่นะคะเราจะทำกลีบดอกแบบนี้นะเนี่ย พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกไปค่ะปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะดึงออกมา ต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายค่ะ เราก็นำกลับมาทางขวานะคะ นำกลับมาทางขวาเสร็จแล้ว ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา เราก็พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกนี้ ปลายริบบิ้นทะลุออกมานี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นนี้ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้าย ให้นำกลับขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางซ้ายค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย นำกลับมาทางขวาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางซ้ายค่ะ นำปลายริบบิ้นนะคะ พับเส้นริบบิ้นกลับมาทางขวา แล้วก็พับปลายริบบิ้นกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานค่ะ แม่เหมียวขออนุญาตตัดปลายริบบิ้นแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ มันน่าจะงอเลยแหย่ยากมาก นี่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ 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 ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ดึงกลีบดอกให้สวยงามค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ